สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
มันเดินเข้าไปใกล้ๆ
ฟา ร์มอัตโนมัติ
ไม่โดนฆ่าตาย
Minecraft ซึ่งเราต้องทำแก้ไขปริศนานี้ได้เลย
เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เตรียม ยัง ถ้ายังก็ขึ้นยิงต่อ
เราจะดูกันนะ มันไม่ไหลไป
มาแล้ว เอา
มาติดตรงนี้
วิ่งมาเอาหัวมาใส่ปืน
พอเราอุดตรงนี้ปุ๊บ มันจะไหลไปตรงนี้
วิ่งเอาหัวมาหาปืนแล้วปุ้งแล้วจัดว่าดี
เดรัสนะ
มันชนะแล้วใช่ไหม
มันก็ไหลมาที่นี่
ไม่
ยิงแบบไม่ตั้งใจ
แต่พอคุยอะไรนี้ปุ๊บกระเด็น
เอาหัวมา headshot ใช่ไหม
มันก็ไม่ได้
กำลังจะเปลี่ยนเป็นมีดแทงก็เปลี่ยนมีดไม่ทันปึ้ง
คิดออกแล้ว ความคิด ปิ้งออกไหลออกแล้วต้องคับป้ายเพิ่มเลย
เพื่อนไม่มา ไม่มาไงดี
เลื่อนไปไหนอะ
นี่คือฟาร์มอัตโนมัติช่วงที่สอง
เลื่อนไปไหนรัฐ เลื่อนมันดำไปไหน เลื่อนมันดำไปไหน
เพื่อนมันไม่มาเพื่อนมัน
6
ไม่ได้เล่นเพื่อนไปแล้ว
มันดำไปไหน
ป้ายช่วยได้นะเพราะถ้าเกิดเราเคยอย่างนี้นะ
โยนไปเลย
1ป้ายสามารถกันป้องกันของเหลวได้
เออไป
2
ลุย
ถ้ายังติดเยอะ
ไอเทมสามารถทะลุป้ายได้
เดินมาทางโล่งๆ
มาแล้วมา เอือโดนลุม
โอ้ เยอะเลยเห็นไหม
ชิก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 
ทีนี้ก็เรียบร้อย
หมดค่ะ
ทดลองดู
เตรียมระเบิดก่อน
ตึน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  ถ้าเกิดว่าใครอยากดูตอนต่อไปก็ให้กดติดตามเพราะว่า
เดี๋ยวเลย
เมื่อไหร่มารวมกันตรงนี้
วิ่งมาให้
เดี๋ยวออกไปสิลงไปสิ ถ้ายืนอยู่ข้างบนอ่ะดีแล้วจะลงมาทำไมเนี่ยฮะไม่เข้าใจ
ไม่รู้
โยนระเบิดแล้วก็เดินมาแค่ตรงถึงทางข้างบนอย่าเดินให้ตกลงมาสิ ข้างหลังจะได้ไม่มีใครเข้าได้
ต้องอุดทางนี้ เข้าตรงนี้แทน
โยนไป
ก็ไปทางนี้แทน
แล้วก็เดินมาแค่ตรงนี้พอ อยากยิง เดี๋ยวมันก็มา
พูดไป นั่งก่อน
เนี่ยเดี๋ยวมันก็มามันวิ่งหาเราทีละคนทางแคบๆจะได้มาซ้ายขวาไม่ได้ลงไปแล้วก็ซ้ายมาขวามา อยู่รูเนี่ยรอมันยังไงมันก็มาทางตรงยิงทัน
จะหมด
หมดแล้วก็ยังถอยทัน
เติมก่อน
เอชอ
หายไปเพราะอะไร
เวลาระเบิดเข้าไป มันจะได้มองไม่เห็น
ว้าว
ยังไม่มา
เฮ้ยมันมา
เกือบ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยแหละมันจะได้เข้าข้างหลังไม่ได้เดินมันก็ตายเลย
คิดออกแล้วปิ้ง
ปืนหมด
มาจะมา
น้ำแต่ไหลลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมได้
เอาเพื่อนมาเพื่อนมาพอดี
สู่ที่ต่ำ หลักการของวิธี
ไปเพื่อนแหละ
ไหลได้แค่นั้นงั้นเราต้องเอาตรงนี้
ตรงนี้มันยิง มันอยู่ตรงนี้อย่าลงไปนะอยู่แค่แถวนี้พอ ไม่ต้องลงยิงแค่เนี้ยลงไปโดนลุมซ้ายขวา
เอามันโดดขึ้นมาไม่ได้
อยู่อย่างนี้แหละ ไล่ยิงทีละตัว
เฮ้ย
นี่ขึ้นมาไม่ได้อันนี้ขึ้นมาไม่ได้
เอื้อโดนเลย โอ้
ได้ตั้งหลายตัวแล้ว
เปิด sniper มาแล้ว
โยนกวดไป
ระเบิด หายไปก่อนยังไม่มา
ก็เดินไปหน่อยสิ ถ้าถอยมา
อ๋อเพื่อน ช่วยมามันอยู่ทางนู้น
ตกไปนะ
เออมัน
ก็หันไปยิงทางเดิมแหละเพื่อนมันคุ้มกันหลังให้แล้วก็ยิง
ติดตรงนั้นเลยแหละ ว่าเราจะลดระดับลง
ไม่โดน
มันไว
ระดับหนึ่ง
ดูให้มันวิ่งลงๆก่อนนะวิ่งซ้ายขวาแล้วยิงถ้ามันวิ่งเข้าทางตรงอ่ะยิง
จะลดระดับลงหนึ่งระดับ
ยิง
ทำไมรู้สึกมันบินได้
เราไม่สู้เอง
ยิงเข้ากางเกง
อ๋อ
ยิงเป้า
เราไม่สู้เองในกระป๋องนะ
ไม่ยิงหัวไม่ใช่ยิงปิกาจูไม่ตายเลย อุ้ยกางเกงขาดตูด
เอาเนี่ย มันคน
<laughs> ขาดตูดนะลูก โอ้ยเดี๋ยวก็เจ็บหรอก ไม่ดูเลย
โอเค
ครับเลยลูก
ไปดูทางเดิม
มันจะไม่ดูไม่สวยเลยเนี่ยดูไม่สวยเลย
เอาไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง
ดูทางเดิม
ไม่แกล้งไม่แกล้งก่อนเลย
ป่าดูมันทำไปหนูไม่รู้ไม่ได้
อ๋อเหรอโอเคหนูสิงห์มังยายไหมป่ะสิงห์มังดันใช่ไหมโอเค
ซึ่งตอนนี้ก็มีคนส่งของไปหนึ่งคน
มาแล้ว
ระเบิดความไปก่อน
ผ่านไป5 นาที
ระเบิดความควันด้วย
เดินไปแล้วพอมันเข้ามาก็ถอยหลังยิง โดนเลยเนี่ย
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ถ้าไม่คว้างระเบิดในเมื่อกี้นะ
ปิดทางเดิน มันน่ากลัว
เอือ
มืดน่ากลัวว่าเลยใช่ มันต้องเป็นแบบนี้
อะไรมาหรอก
ไม่ต้องห่วงไง
ไปที่เดิม
มันออกทางโล่ทางโล่เสียเปรียบมันมาซ้ายขวามีหลายตัว
มันจะไปทางไหน ก็มาทางนี้ น้ำมันขึ้นไปเนี่ย
โดนบ้างไหมเนี่ย
บอกอยู่ ไม่เป็นไรไม่กลัว
ไปมันจะเล่นเกมไหมครับไม่เป็น
มันยากสุดๆเลยเนี่ย
เออเพื่อนช่วยหน่อย
ท่อระบายน้ำมา มืดก็มืด ขอวางไฟอา
ไปไป
ดับ เฮ้ย
ไปยืนกด กดเลย ไปยืนกดยิงไงอยู่ข้างล่าง
ร้อนลงไปเลยลงไปเลยร้อน
แต่ไม่ต้องลงเดี๋ยวเดี๋ยวลง
ร้อนลงไปเลยมันร้อน
ไม่
โดนอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
โดนระเบิดแตกแล้ว
โดนระเบิดแฟลช
ร้อนลงไปเลยมันร้อน
เพื่อนมันใช้ระเบิดแฟลชป่ะวะ
ไม่ได้ลงไม่ได้
ลงเลย ลงไปดิ
ลงไปก็โดนยิงตาย
เฮ้ยเฮ้ยเผื่อโดน
ตกลงมาทำไมล่ะ
โอ้โห น่ะเลือดอาบเลย เออ
เพิ่มระดับความยากแล้ว40ตัว
ระดับความยากระดับ 3ระดับ160
ไม่รู้
เอาละได้ไหม
ช่วยช่วยเพื่อนอยู่
ได้แล้วโอเคสำเร็จ
ถ้าระเบิดก็โยนมาดิ
เพิ่งร้อยคนมาเยอะ
ภารกิจสำเร็จแล้ว ไปได้ด้วยดี หรือไม่ดีก็ไม่รู้นะ
ไม้โดนยิง
ดีเดี๋ยวลงไปใกล้
เฮ้ยเออ
ทดลองไอเทม
ไม่จะตายแล้ว
ผมไม่เอาดาบทิ้งไปหรอกนะมันน่ากลัว
น่าเกลียดอยู่
เพื่อนฉลาด
ตายเหมือนกันนั่นแหละเพิ่งเกิดมาแสดงว่าตายเหมือนกัน
ดูสิมันจะมาตรงนี้ไหม มันจะมาหรือไม่มา
พูดคิว
มันจะมาลุ้นกันนั่นไงมาแล้วเย้
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
สำเร็จท่อระบายน้ำ ใช้หลักการเรื่องน้ำไหลลงสู่ทิศทาง
เอาเพื่อนตาย
มาเก็บเกี่ยว
เพื่อนอย่าฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมา อี
ระเบิดมายัง
งั้นเอาเยอะๆก่อน
พอแล้วไม่ต้องเยอะหรอกพอมันมา
มันมีปัญหาแล้ว ไม่เป็นไรนะก็เดินไปเก็บได้นี่
ลงไปเลย
ได้มาเล็กมา
ไหนระเบิดไม่เห็นระเบิดเลย
ระเบิดไปแล้ว
อ้าวเหรอ
เออเพื่อนแม่งไกลเลย ไม่ดูคนอื่นบ้างเลย
ได้ใช้งานแล้วไปนอนดีกว่า
โอ้ไม่ก้มไปกาดเลย <laughs> หมดแล้วไม่ต้องก้มเดี๋ยวตกมาอีก
เอ้ยเอ้ย หนีก่อนหนีก่อน
มาช่วยหน่อยเออช่วยมาหน่อย โดนเพื่อนไม่ช่วยเอาเพื่อนช่วยไหม ยิงขาย มีไม้คนแล้วเพื่อน
โอเคตื่นละ โอเค ต่อไปเราจะมาทำฟาร์ม sugar cane sugar cane มาหมด นี่ก็ไปนี่ก็ไป นี่ก็ไป
เอื้อโดน
ตกลงไปข้างล่าง
เปล่าไม่โดนมันขึ้นมาแล้วก็เอื้อ
item item เอาไป item
เพื่อนยังช่วยกันยิงข้างบนอยู่เลย ไป เดี๋ยวจะไปตลบหลังวิ่งจากข้างล่างไป
ต่อไป หนังวัวเรามีเท่าไหร่ น่าจะไม่มีหนังวัว
ระเบิดไปโยนเลยมันกำลังยิงกันอยู่แสดงว่าเยอะ
เพื่อน
โยนไปเลย
ตาตา
ตรงนั้นจะไม่มี monster เลย อะไรรับรองใครนี้มีแน่นอน
กาข้างล่างด้วย
และก่อนอื่น
เอื้อโดน
อ้าวมายังไงวะ
สิ่งที่เราต้องใช้ในการทำฟาร์ม
มันขึ้นมา
sugar cane นั่น
เพื่อนตายแล้วมึงเพื่อนตายแล้วโดนไล่แล้ว
ก็คือ
เพื่อนโดนไล่แล้วไปเนี้ยไปข้างล่างมั้งดิตลบหลังมัน
อะไรนะ
ไปตลบหลัง
นั่นก็คือ
วิ่งไปข้างล่างเพื่อนไปล่ออยู่ข้างบนแล้วค่อยๆไปนะค่อยๆโผล่ไปดูนะ
พรมปูพื้นนะพรมปูพื้นที่ทำจาก
มันยิงกันอยู่ฝั่งนู้น
ขนแกะ เราฟาร์มตั้งไว้ตรงไหน
ชนะละ
มีเวลาแล้ว เริ่มต่อเล่นต่อ
เราฟาร์มตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
ยิงไงยิงไงยิงไง
Yeah.
อ้าอย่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 า ไปข้างบนก่อน ล่อแถวๆมานี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
Let's go. Okay, let's go.
หนึ่ง สอง อีก
ฝึกฝึก
ไม่น่าเลย
ไม่เริ่มทำไม่มา
ขว้างเลยมาหลายตัวเลย
สาม สี่ห้า นี่ไงวางทับเลยมันสั่น
โอ้โหมันวิ่งไล่ยิง
วิธีการทำนั่นก็คือวางน้ำก่อน การทำน้ำ infinity วางตรงนี้เว้นหนึ่งแล้วก็วาง
เพื่อนก้มดูอยู่เลย
แล้วก็
เฮ้ยเพื่อนอย่ามาบังดิ
ตัดตรงนี้ไป วางตรงนี้
ยิงตูดเลย
ตัดตรงนี้ไปวางตรงนี้โอเคเรียบร้อย แล้วก็วาง sugar cane ลงไป
โดดเงี้ยเพื่อนเรา ทางนี้อย่าลงไปดิ
นั้นให้วางพรมปูพื้นลงไปไม่ใช่บนน้ำนะคำเตือนวางลงไปตรงนี้เรียงให้ดีเอ้า
เออ หมดละ
ให้เรียงบนกอไผ่เนี่ยเรียงข้างกอไผ่
มาให้ปืนยิง
เอาหัวใส่ปืนไปดิเอาให้ขึ้นไปเสียบละ
แล้วก็กดไป มันก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำ
เปลี่ยนเป็นไรเฟิล
ไปซุ่ม ให้เราซุ่ม
เราเล่นอะไรอ่ะ พีบีอ่ะ
โดยที่ตรงนี้เราก็จะไม่จมลงไป
เริ่มถอยมาแล้ว
โอเค
นอนเลย
จบแล้ว
นั่นแหละเอ้ย
ตอนนี้เมล็ดแตงโมเมล็ดฟักทองยังไม่มี
เพื่อน จะตาย จะตาย เพื่อนจะตายเออช่วย
เดิน
ดูเหมือนว่าเรา
ช่วยช่วย
นอนซุ่มดิให้เพื่อนมันล่อไปนอนซุ่มเลย
ต้องมา โอเคตรงไม่มีก็สาธิตได้
มองไปเรื่อย ไหนไปไหนหมดละ ไปสงครามสงบแล้ววะ
โดนทิ้งหัว
ไปสงครามสงบแล้ววะน่ะ
ก่อนอื่นก็เลย มาเริ่มกันเลย
เดี๋ยวพวกวิ่งกระโดดไปถึงตัวซุ่มซุ่มเงี้ย
ก่อนอื่นวางน้ำตรงนี้
นั่น
นี่1
ยิง
sniper
2 3 4 5แล้วก็วางเมล็ดแตงโม1
หัวดิยิงท้องทำไมเรา หัวอะไรหัวอะไร
2 3 5 6ไม่ใช่
Headshot เจอตูด
น้ำ1 2 3 4
Headshot เจอตูดด้วย
ส่องไปเจอตูด
5 6
เจอตูด
1 3 เมล็ด
สั่ง headshot เจอตูด
ตา
ฟักทอง 1 2 3 เมล็ด
วางเฮ้ย headshot แล้ว headshot
ตูด
แตงโม
แล้ว
ตาตา
headshot แล้ว
ตาตา
ตรงนี้ก็เป็นทางเดิน
ตูดเหรอ
เพิ่มความยากแล้ว
บล็อกอะไรก็ได้ที่จะใช้ทำ
ตา
แล้วก็ปิดตรงมุมนี้
ตูดตูดตูด
ตูดตูด
ปิดตรงไม่ใช่ดิตรงนี้ไม่ต้องโอเค
นี่
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ